เป็นอีกหนึ่งบันทึกการเดินทางของผมกับหลานชายนะครับ วันนั้นเราเดินทางกันจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะกลับมาที่จังหวัดบึงกาฬ แต่เผอิญว่ามันมืดก่อนครับ เลยต้องหาที่พัก เราไปพบสถานที่แห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับ คืนนี้เราเลยตัดสินใจที่จะกางเต็นท์นอนกันที่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกันต่อ เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าขับรถตอนกลางคืน ในสถานที่ที่เราไม่เคยไปนี้ ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ครับพอมาถึงเราก็จัดการกางเต็นท์กันให้เรียบร้อยก่อนที่จะมืดครับ จากนั้นก็ไปหาอาบน้ำ เดี๋ยวมันจะหนาวจ้า
โชว์ช้างน้อย โอ้ยหนาวสุดยอด
อันนี้คือเนียนนะครับ เนียนเยี่ยวนะครับ <laughs> ตรงๆเลย
ถ้านั่งนิ่งๆนี่ใช่เลย ระวังลื่นระวังลื่นนั่งขนาดนั่งขนาด เย็นครับ
เย็นนะวะยังเย็นชิบหาย โอ้ยเออพอดีเราประคบเย็นพอดีเออตีนเสียน้ำ
เออน่าประคบเย็นด้วย
เออ เย็น
ผู้เฒ่าเล่นน้ำผู้เฒ่าเล่นน้ำ เย็นดีเย็นดี โอ้วังกันดาเพื่อจะได้ยิน จากมันผู้ใดเหี่ยวมาจากข้างเทิงหรือเปล่ากับบุรุษ ทั้งทั้งดูดทั้งดำเลย
นี่บ่มีก้อนเป็นก้อนเลย
ถ้าเล่นทั้งหมดอยากอาบเลย โอ้พยูนพยูนครับ เยอะว่ะ ความเหนื่อยที่สะสมมาหายเลย
โอ้ลมโหดมาก ของเจ้าเหลาลมแรงไปไหนเนี่ย
เป็นอะไรเนาะ
โอ้ลมใส่เราคือสะพือเลยเดี๋ยว
ทั้งเสียงน้ำทั้งเสียงลม นานๆมีรถว่างวิ่งผ่านทีกัน จะนอนหลับไหมน้อคืนนี้
เช้าอีกวันหนึ่งนะครับจำได้ว่าวันนั้นอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา กำลังสบายๆครับ ผมก็เลยออกเดินถ่ายภาพไปเรื่อยเปื่อยนะครับ รอบๆบริเวณของอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับ เดินไปเดินมาครับ ก็มาเจอกับน้องสี่ขานะครับ ขาวดำสองตัวนี้แหละครับ เหมือนจะเป็นพี่น้องกัน เชื้อเชิญให้ผมเดินตามไปดูสถานที่สวยๆนะครับ ก็เป็นบริเวณน้ำตกที่จะต้องข้ามสะพานไม้เมื่อกี้นะครับ สวยจริงครับ สวยจริงๆ ผมเห็นแล้วยังประทับใจอยู่ในทุกวันนี้ ถ้ามีโอกาสหน้า ว่าจะไปพักที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากไปเดินถ่ายภาพมาจนทั่วแล้วก็เหนื่อยครับ กลับมาที่เต็นท์ หาข้าวเช้ากินดีกว่า เฮ้อ วันนี้ก็คงจะเหมือนเดิมครับ มาม่าอีกเช่นเคย กินแล้วก็จะได้เก็บเต็นท์กลับบ้านกันละครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมประทับใจที่สุดนะครับ หากท่านผ่านกำแพงเพชรอย่าลืมมาพักที่นี่นะครับ สวัสดีครับ